สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปชมงานประจำปีนะ งานบุญประจำปีของเมืองที่เราอยู่นะคะ คือเมือง Louviers ค่ะ ชื่องานว่า Saint Michel นะคะ ก็ปีหนึ่งจะมีครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะมีด้วยกันประมาณ สาม วันนะคะ ก็เขาจะจัดอยู่ในเมืองเลยนะคะ ทุกทุกทุกตรอกทุกซอยนะคะ เขาก็จะมี ตลาดนัดนะคะ ขายของทั่วๆไปนะ ขายพวกเสื้อผ้า ของเล่นอะไรต่างๆนะ น้ำหอม แล้วก็จะมีเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆวัยรุ่นนะคะ ก็จะมีมากมายเลยค่ะ ตามตามภาพเลยนะคะ เขาจัดงานทั้งกลางวันและกลางคืนนะคะ ก็ช่วงกลางวันก็จะเป็น งานโชว์สินค้าขายของทั่วๆไปนะคะ ส่วนกลางคืนก็จะเป็นพวกเครื่องเล่นนะคะ สินค้า หรือว่าของที่เขาเอามาขายนะ ก็จะมีทั้งของใหม่ของเก่านะ แล้วก็เป็นของตลาดนัดนะคะ ก็ราคาย่อมเยาค่ะ เขาจัดงาน ทั่วทุกซอยเลยนะคะ ในเมืองก็ทุกซอกทุกมุมเนี่ยเขาจะมีมีพวกเครื่องเล่นต่างๆนะ เรากับลูกนะคะ ก็จะไปเล่นจะชอบแนวนี้ จับตุ๊กตานะ แต่ไม่เคยได้เลยนะ ปีนี้นี่คือไม่ได้เลยนะ ก็เสียไป หลายสิบพอสมควรนะ หลายสิบยูโรพอสมควรค่ะ ลูกสาวนะ ก็หิวน้ำนะ ก็แวะซื้อน้ำ ก็จะเป็นร้านพวกเอ่อ บับเบิลทีค่ะ เอ่อ เรา เรา เราอยากให้มีร้านพวกชานมไข่มุกบ้างนะ แต่ว่าที่นี่ไม่มีนะคะ ก็มีเท่าที่เห็นเลยนะ ก็เลือก เอ่อ เลือกกลิ่นนะ ตามนี้เลย เป็นบับเบิลทีค่ะ โซนนี้นะคะ แถบนี้ซอยนี้ก็จะมีพวกเครื่องเล่นนะสำหรับวัยรุ่นนะ แล้วก็เด็กๆนะ เครื่องเล่นเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ปีนี้เรามาเที่ยวช่วงกลางวันนะ เราไม่ได้ มาเที่ยวช่วงกลางคืนเลย เลยไม่ได้เก็บภาพมาฝาก
Allez, c'est parti, attention départ. Allez, ça roule pilote.
เราอยากจะ บอกเล่าเรื่องราวเนาะว่าเออเราเป็นอยู่ยังไงนะ เมืองที่เราอยู่ เขาก็จะมีงานประเภทแบบนี้นะ ประจำปี คล้ายๆที่ไทยเนาะ เขาก็จะจัดงานประจำปีนะ ก็ ค่อนข้างผู้คนมากมายเลยนะ เพราะว่าเขาจัดงานทั้งสามวันเลยนะคะ ก็ปีนี้ค่อนข้างคึกคัก ก็พาลูกนะมาเที่ยวเออนานๆทีนะ เพราะว่า เมืองเราเขา ไม่ได้มีเครื่องเล่นแบบนี้นะ เราก็จะอาศัยงานแบบนี้นะ พาลูกมาเที่ยวมาเล่นนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ เราอยากจะแบ่งปันเรื่องราวนะคะ ว่าความเป็นอยู่ที่นี่ที่ฝรั่งเศสเนี่ยเราอยู่แบบนี้ เมืองที่เราอยู่ก็เป็นแบบนี้นะ ก็จะมีงานแบบนี้ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามนะคะ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า อี พี หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ